อีกหนึ่งตลาดที่หลายคนเริ่มกลับมาให้ความสนใจก็คืออินโดนีเซีย จากก่อนหน้านี้ที่แทบจะไม่มีใครพูดถึงเลยนะคะ วันนี้มาคุยกันหน่อยดีกว่าว่าอินโดนีเซียมีเสน่ห์ในด้านไหนบ้าง เพราะว่าถือว่าเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่ไปอยู่ใน จี ยี่สิบ นะคะ แล้วก็มีประชากรถึงหลายร้อยล้านคน รวมถึงมีเสน่ห์ในด้านต่างๆที่บางคนอาจจะยังไม่รู้แต่ความท้าทายก็มีเช่นกันไปพูดคุยพร้อมกันกับทางด้านของคุณปิยภัทร ภัทรภูวดลหรือว่าคุณก่อนะคะ Director ผู้บริหารฝ่ายกลยุทธ์การลงทุน SCBAM สวัสดีค่ะคุณก่อคะ
ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่วิทย์คุณเฟิร์นแล้วก็สวัสดีแฟนคลับรายการ Morning Wealth ทุกท่านครับ
ครับก็ครับไปดู performance แล้วเนี่ยตลาดอื่นระเนระนาดนะครับแต่ว่าอินโดนีเซียถือว่าทำได้ค่อนข้างดีอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เขาทำ perform ได้ค่อนข้างดีในปีนี้ครับ
ครับผมตลาดหุ้นอินโดนีเซียต้องยอมรับว่าปีนี้แข็งแกร่งมากจริงๆนะครับ year to date เนี่ยหรือว่าตั้งแต่ต้นปีนี้ ดัชนีของตลาดหุ้นอินโดนีเซียเนี่ยบวกขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าเป็นปีที่เมื่อกี้ที่คุณเฟิร์นพี่วิทย์เล่าให้ฟังแล้วว่าปีนี้โอ้โหตลาดหุ้นอื่นทั่วโลกเนี่ยต้องบอกว่าระเนระนาดเลยนะครับปรับตัวลงค่อนข้างเยอะแต่ว่าอินโดนี่ต้องบอกว่าขึ้นสวน ชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะครับขึ้นสวนตลาดเพื่อนบ้านกันมาหมดเลยนะครับปีนี้ขึ้นมาค่อนข้างดีถามว่าปัจจัยอะไรนะครับผมว่าก็มีอยู่ สองสาม เรื่องนะครับเรื่องแรกเลยเนี่ยมาจากในเรื่องของราคา commodity นะครับปีนี้เราทราบกันอยู่แล้วล่ะว่าราคาในเรื่องของสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยปรับตัวขึ้นค่อนข้างดีนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของสินค้าโภคภัณฑ์นะครับก็คือตัวของถ่านหินนะครับซึ่งอินโดเองต้องบอกว่า ถ่านหินเองเป็นสินค้าส่งออกสำคัญของเขาและอินโดเองก็ต้องบอกว่าในตลาดโลกเนี่ยอินโดคือลำดับต้นๆแล้วนะครับในเรื่องของ การส่งออกถ่านหินนะครับเป็นผู้เล่นหลักในอุตสาหกรรมถ่านหินของโลกเลยแล้วปีนี้เองต้องบอกว่าราคาถ่านหินปรับตัวขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับก็มีแรงหนุนมาจากในเรื่องของภาวะที่ก็เป็นภาวะต่อเนื่องแหละนะครับจากเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนนะครับราคา commodity ต่างๆโดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติเนี่ยนะครับปรับตัวขึ้นสูงมากๆนะครับหลายๆประเทศเองก็หาในเรื่องของ ต้องบอกว่าเป็นเชื้อเพลิงนะครับหรือว่าพลังงานที่จะมา ทดแทนใช้สำหรับตัวก๊าซธรรมชาติที่ราคามันปรับตัวเพิ่มขึ้นเยอะก็ปรากฏว่า
ค่ะ
หวยก็มาลงที่ถ่านหินนะครับถ่านหินก็เลย มีการปรับตัวขึ้นในแง่ของราคาเยอะมากๆนะครับแล้วก็ อย่างตลาดหุ้นอินโดนีเซียเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าหุ้นในกลุ่มพลังงานเขาเนี่ยก็มีสัดส่วนประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นเองก็ได้รับผลบวกตรงนี้ ส่วนปัจจัยอื่นๆเนี่ยนอกเหนือจากในเรื่องของราคา commodity ที่ปรับขึ้นแล้วมันก็เชื่อมโยงกับในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็ในเรื่องของตลาดหุ้นเนี่ยปรากฏว่า ในเรื่องของดุลบัญชีเดินสะพัดนะครับพอส่งออกถ่านหินได้ดีเนี่ยดุลบัญชีเดินสะพัดก็กลับมาเกินดุลนะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้เองเนี่ยอินโดเนี่ยคือในเรื่องของ ดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยมีการขาดดุลมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ถึงปี สองพันยี่สิบ นะครับปีที่แล้ว สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยกลับมาเกินดุลนะครับนิดๆแล้วแล้วปีนี้เองเนี่ยก็มีการคาดการณ์กันว่าก็น่าจะเห็นการเกินดุลที่มากขึ้นในอัตราส่วนที่เทียบกับตัว จี ดี พี นะครับหลักๆก็มาจากในเรื่องของถ่านหินนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดดูในแง่ของเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติเนี่ยตลาดหุ้นอินโดถือว่าเป็นตลาดหุ้นในเอเชียหรือในภูมิภาคเนี่ยที่ต่างชาติเข้ามาซื้ออยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับปีนี้นะฮะก็ถ้าดูตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็มีการ net buy นะครับหรือว่าซื้อสุทธิจากลงทุนต่างชาติอยู่ประมาณสัก ห้าพันห้าร้อย ล้านเหรียญนะครับในขณะที่หลายๆตลาดเองก็เห็นการขายอยู่บ้างเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ผมก็มองว่าก็ปีนี้เองก็ถือว่าเป็นเป็นปีที่ดีของตลาดหุ้นอินโดก็ปัจจัยบวกที่เล่าให้ฟัง สองสาม เรื่องนี้ครับ
ค่ะ ทีนี้พออานิสงส์หลักมาจากถ่านหินเนี่ยนะคะ ต้องยอมรับว่าในระยะกลางยาวเราก็เห็นว่าเออโลกก็พยายามไปในแง่ของ climate change คอป ยี่สิบเจ็ด ก็ค่อนข้างเข้มข้นทีเดียวไม่แน่ใจปัจจัยบวกเหล่านี้จะหนุนอินโดนีเซียต่อเนื่องหรือเปล่า หรือว่าเราต้องจับตาความท้าทายอะไรเพิ่มเติมหรือแม้แต่มีปัจจัยหนุนใหม่ระยะกลางยาวนับจากนี้จากอินโดนีเซียไหมคะ
ครับผมจริงๆเราก็จริงๆถ้าเกิดดูในในในภาพระยะกลางระยะยาวจริงๆมันก็มีเรื่องหรือว่า story อื่นๆสำหรับอินโดเหมือนกันนะครับนอกเหนือจากในเรื่องของของถ่านหินที่อาจจะคล้ายกับที่คุณเฟิร์นว่าหรือว่าปีนี้มันก็ปีสองปีนี้มันก็เป็นเป็นปีที่อาจจะจะค่อนข้างดีแต่ว่าระยะยาวเราก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องของราคาสินค้าโภคภัณฑ์เองมันก็มีความเบี่ยงนะครับตลาดถ่านหินอาจจะไม่ได้ดีแบบนี้ไปไปแบบเอ่อยาวๆหรือว่าต่อเนื่องก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราดูเนี่ยต้องบอกอินโดเองมีความน่าสนใจในประเด็นอื่นๆด้วยเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเอ่อนอกเหนือจากในเรื่องของถ่านหินเขาก็มีความอุดมสมบูรณ์ในแร่แร่ธาตุต่างๆโดยเฉพาะนิกเกิลนะครับที่ก่อนหน้านี้เองก็มีประเด็นพูดคุยกันมาอยู่พอสมควรแหละเพราะว่านิกเกิลเองเนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญนะครับเป็นองค์ประกอบสำคัญในเรื่องของการผลิตแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า อี วี นะครับซึ่ง
อืม
อินโดนีเซียเองเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีปริมาณสำรองของนิกเกิลเนี่ยมากที่สุดในโลก นะครับเอ่อแล้วก็เห็นข่าวก่อนหน้านี้ว่ามีการพยายามจะดึงเทสลาเข้ามาทำโรงงานที่ อินโดใช่ไหมครับนะฮะเพราะว่าก็พยายามผมว่ามันก็ได้ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายแหละเทสลาเองก็พยายามจะ secure ตัวในเรื่องของนิกเกิลที่มันเป็นองค์ประกอบสำคัญในการผลิตแบตนะครับอินโดเองก็ได้ได้ เอฟ ดี ไอ ได้ในเรื่องของการลงทุนของบริษัทระดับโลกเข้ามานะฮะผมว่าอันนี้มันก็เป็นเป็นธีมเป็นภาพระยะยาวเหมือนกันนะรวมไปถึงแร่ธาตุอื่นๆนะครับอย่างเช่นตัวดีบุกเองที่ใช้ในการผลิตแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์อินโดก็มีค่อนข้างเยอะนะครับในแง่ของ ค่าแรงเองเนี่ยค่าแรงเขาก็ไม่แพงนะครับค่าแรงก็ไม่แพงก็ทำให้ ผู้ประกอบการนะครับหรือว่าบริษัทในระดับโลกจากต่างชาติเองก็เข้ามานะครับในเรื่องของ การตั้งฐานการผลิตหรือว่าการขยายการลงทุนในตัวของอินโดนะครับก็อย่างค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นนะครับอย่างมิตซูโตโยต้าเองเขาก็เปิดเผยแผนในช่วงของสามปีห้าปีนี้ที่จะมีการลงทุนเพิ่มเติมในอินโดนีเซียด้วยเช่นกันนะครับในแง่หนึ่งในเรื่องของโครงสร้างประชากรเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันว่าอินโดนีเซียมีประชากรค่อนข้างมากนะครับ ประมาณครับสองร้อย เจ็ดสิบถึงสองร้อยแปดสิบ ล้านคน ซึ่งถือว่าเป็นอันดับ สี่ ของโลกเลยนะครับ อันนี้คือเป็นเป็นระดับโลกเลยนะสำหรับอินโดนะครับอันดับ สี่ แล้วก็ในเรื่องของการเติบโตในแง่ของ คนที่เป็น middle class นะครับ คนที่เป็นชนชั้นกลางก็มีการเพิ่มขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่อง แปลว่ากำลังซื้อเองมันก็ยังอยู่ในช่วงของการเติบโตนะครับกำลังแรงงานเองก็อยู่ในช่วงของการเติบโตนะครับ
อืม
ในขณะที่ถ้าเกิดไปดูในแง่ของหนี้ครัวเรือนเนี่ยนะครับหรือว่า household debt to จี ดี พี ปรากฏว่าของอินโดมีค่อนข้างต่ำนะครับ ไปดูตัวเลขมานี่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์กันนั่นเอง เพราะฉะนั้นต้องบอกว่า
อืม
ในแง่ของโครงสร้างประชากรก็เอื้อด้วยนะครับ ในแง่ของ การ financing เองเนี่ยในอนาคตมันก็ยังมี room นะครับหรือว่ามีมีช่องให้เขาในเรื่องของการขยายการบริโภคได้อีกนะครับ อันนี้มันก็เป็นภาพในเรื่องของการเติบโตระยะยาวที่น่าสนใจของอินโดครับ
ครับทีนี้ก่อครับนักลงทุนเองถ้าจะเดินหน้าต่อไปคงบอกว่าคงต้องไปดูในกองว่ามีกองใดน่าสนใจมีกองไหนที่เกี่ยวข้องกับอินโดนีเซียที่น่าสนใจบ้างครับ
ค่ะ
ครับผมในตลาดบ้านเราต้องบอกว่าอินโดนีเซียนักลงทุนบ้านเราอาจจะไม่ได้คุ้นเคยกันกันมากเท่าไหร่
อืม
นะครับแต่ว่าผมว่าตอนนี้ก็ก็เริ่มเห็นในในอุตสาหกรรมแล้วล่ะนะครับที่ที่เริ่มจะมีการ launch กองออกมานะครับทาง SCBAM เองเราก็มีเป็นทางเลือกในเรื่องของการลงทุนสำหรับนักลงทุนที่สนใจนะครับในการลงทุนในตลาด หุ้นอินโดนีเซียนะครับเรามีกองแนะนำนะครับก็คือ SCBINDO นะครับหรือว่ากองทุนเปิดไทยพาณิชย์หุ้นอินโดนีเซียนะครับอันนี้เป็นแบบ accumulation หรือว่าการสะสมชนิดสะสมมูลค่านะครับตัวนี้เองเนี่ยถามว่าไปลงทุนอะไรเป็น feeder fund นะครับไปลงทุนใน อี ที เอฟ ที่ชื่อว่า VanEck นะครับอินโดนีเซีย อี ที เอฟ นะครับซึ่งตัวนี้เองเนี่ยเขาก็จะมี อี ที เอฟ ที่ track ไปกับ Index นะครับหรือว่าดัชนีนะครับตัวของ เอ็ม วี ไอ เอส นะครับ เอ็ม วี ไอ เอส Indonesia Index นะครับซึ่งดัชนีนี้ก็จะลงเน้นลงทุนในหุ้นขนาดกลางใหญ่ที่เน้นในเรื่องของสภาพคล่องสูงนะครับแล้วก็มีการกระจายการลงทุนในหลากหลายอุตสาหกรรมนะครับ ตัวดัชนีนี้เองเนี่ยนะครับก่อนที่เขาจะคัดเลือกหุ้นเข้ามาในดัชนีเนี่ยก็ใช้ใช้ในเรื่องของการวิเคราะห์เชิงปริมาณเข้ามาช่วยด้วยนะครับเพื่อลดในเรื่องของ human bias เข้ามานะครับแล้วก็จะ เน้นในเรื่องของการกระจายการลงทุนนะครับเพราะว่าเขาจะมีการกำหนดสัดส่วนเบื้องต้นเนี่ย นะครับไม่ให้เกิน แปดเปอร์เซ็นต์โดยประมาณ นะครับในในหุ้นแต่ละตัวเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่า มันก็จะไม่ได้มีหุ้นตัวไหนที่แบบโอ้โหกินน้ำหนักในดัชนีมากเกินไปนะครับแล้วก็หุ้นก็จะอยู่ในหลากหลายอุตสาหกรรมนะครับการเงินเนี่ยจะเยอะสุดประมาณสัก
อืม
พวกแบงค์เนี่ยประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับรองมาก็เป็น materials ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ consumer staples สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็หุ้นที่จะเข้ามาอยู่ใน index เนี่ยนะครับก็จะเป็นหุ้นที่จัดตั้งในอินโดอันนี้ก็เป็นภาพที่ชัดเจนนะครับหรือว่าอาจจะตั้งจัดตั้งบริษัทนอกอินโดนีเซียก็ได้แต่ว่าจะต้องมีรายได้หรือว่า asset หรือว่าสินทรัพย์เนี่ยที่เกี่ยวข้องกับอินโดเนี่ยไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึงจะมีสิทธิ์เข้ามาอยู่ใน index ตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่กำลังมองหากองทุนที่อยากหา exposure นะครับหรืออยากไปลงทุนในตลาดใหม่ๆเนี่ยที่อาจจะท่านอาจจะไม่ได้คุ้นเคยแล้วก็มีความแตกต่างจากตลาดหลักๆที่คุ้นเคยหรือว่าลงทุนกันอยู่แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ชอบ story ในการเติบโตนะครับของอินโดนีเซียนะครับซึ่งเป็นประเทศอย่างที่บอกคือประชากรอันดับสี่ของโลกได้ธีมในเรื่องของ อี วี เพราะเขามีนิกเกิลค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในช่วงปีนี้เองก็มีธีมในเรื่องของถ่านหินด้วยนะครับก็อยากให้ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับสำหรับตัวของกองทุน SCBINDO นะครับเป็นตัวเลือกในการลงทุนของท่านนะครับ
ค่ะ ทีนี้ต้องยอมรับว่าการลงทุนก็อาจจะมีความเสี่ยงความท้าทายรออยู่เหมือนกันอินโดนีเซียมีอะไรที่เราต้องจับตาบ้างหรือเปล่าที่นักลงทุนต้องทราบเอาไว้ก่อนตัดสินใจเนี่ยค่ะ
อืม
ครับผมก็ภาพหลักเมื่อกี้อย่างที่บอกนะครับว่าในเรื่องของถ่านหินเป็นในเรื่องของราคา commodities เองเนี่ยมันอาจจะมีความความผันผวนอยู่ได้นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะต้องติดตามนะครับเรื่องเรื่องที่สองผมว่าก็คงเป็นเป็นภาพหลักๆของโลกแหละว่าในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจโลกเองนะครับหรือว่าจิตวิทยาในเรื่องของการลงทุนเองที่เป็นภาพใหญ่
ค่ะ
risk on risk off เนี่ยผมว่ามันก็คงจะถ้าถ้ามันมีการ risk off ที่หนักจริงๆนะครับมันก็อาจจะกระเซ็นหรือว่ากระเด็นมาโดนอยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับในเรื่องของการลงทุนในในอินโดนีเซียแล้วก็อินโดนีเซียเองเนี่ยก็อาจจะเป็นตลาดที่อาจจะไม่ได้ยังยังไม่ได้ไซส์ใหญ่มากเท่าไหร่นักนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเคลื่อนไหวเองมันก็อาจจะมีมีความผันผวนบ้างอยู่ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนจะต้องติดตามดูนะครับก็ถ้า ใครสนใจเองก็สามารถติดต่อขอรายละเอียดนะครับในดูในเรื่องไปโหลดในเรื่องของ fact sheet ก็ได้นะครับจากทางเว็บไซต์ของ SCBAM นะครับหรือว่าติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยจากทางธนาคารไทยพาณิชย์นะครับหรือว่าบลจ.ไทยพาณิชย์ก็ได้ครับ
ค่ะ
อืมอ่ะ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณก่อคะ
เยี่ยมมาก ขอบคุณมากครับก่อ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณก่อปิยภัทร ภัทรภูวดลนะคะ Director ผู้บริหารฝ่ายกลยุทธ์การลงทุน SCBAM นะคะ มาแนะนำ SCBINDO นะคะ เนื่องจากว่าค่อนข้างเด่นทีเดียวในแง่ของตัว performance แล้วก็อนาคตระยะกลางยาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิกเกิลที่น่าจะสนับสนุนอุตสาหกรรม อี วี ค่าแรงไม่แพง ประชากรจำนวนมาก ชนชั้นกลางก็โต หนี้ครัวเรือนก็ต่ำนะคะ อาจจะได้เรื่องของ consumption นะคะ บวกกับอานิสงส์ถ่านหินปีนี้นะคะ แม้ว่าจะผันผวนแต่ว่าอาจจะต่อเนื่องไปสัก หนึ่งถึงสอง ปี โดยบัญชีเดินสะพัดก็เกินดุลแล้วก็มีเงินลงทุนต่างชาติเยอะด้วยค่ะพี่วิทย์คะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ